เรียนท่านผู้ปกครองวิทยาลัยเทคนิคพัทยาทุกท่านครับ ผมว่าที่พันตรี ดร.วานิช สมชาติผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพัทยานะครับวันนี้จะมา ขอชี้แจงขั้นตอนเกี่ยวกับการดำเนินการ ฉีดวัคซีน นะเพื่อป้องกันการระบาดของโควิด -19 ในส่วน ของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคพัทยาวิทยาลัยเทคนิคพัทยามีนักเรียนนักศึกษาประมาณ 2,900 กว่าคนเกือบ 3,000 คนนะครับ แล้ว ในการฉีดวัคซีนครั้งนี้นะครับเรามีขั้นตอนดังต่อไปนี้ขั้นแรกเราประกาศรายชื่อนักเรียนที่มีสิทธิ์ การฉีดวัคซีนท่านก็ไปดูในเว็บไซต์ของวิทยาลัยซึ่งได้ประกาศไปแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาก็จะมีการประชุมผู้ปกครองเพื่อทำความเข้าใจ การประชุมผู้ปกครองนี้แบ่งออกเป็น2ส่วนส่วนแรกคือเราหาตัวแทนมาร่วมประชุมห้องเรียนละ1คนร่วมกับครูที่ปรึกษา โดยมีคณะผู้บริหารเข้าร่วมประชุมนะครับซึ่งจะใช้เวลาการประชุมประมาณ1ชั่วโมงนี่ขั้นตอนแรกขั้นตอนต่อไปเมื่อประชุมผู้ปกครองในตัวแทนแล้วตัวแทนกับครูที่ปรึกษาก็ไปประชุมผู้ปกครองในกลุ่มย่อยอีก นะครับซึ่งแต่ละห้องเรียนก็จะกำหนดเวลาในการประชุมที่แตกต่างกันนี่คือการทำความเข้าใจ ต่อไปเมื่อวิทยาลัยเทคนิคพัทยาได้รับการจัดสรร วัคซีนมาแล้วนะครับก็จะดำเนินการ มีหนังสือแจ้งไปยังผู้ปกครองอนุญาตให้นักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคพัทยา มา รับการฉีดวัคซีนซึ่งจะกำหนดวันและเวลานะครับตอนนั้นผู้ปกครองก็ต้องเซ็นหนังสือยินยอมว่าให้บุตรหลานของท่านนะครับนักเรียนนักศึกษาที่ในกำกับดูแลของท่านนี้ ฉีดวัคซีนได้นะครับเมื่อนั้นนะครับงานสวัสดิการพยาบาลวิทยาลัยเทคนิคพัทยาก็จะดำเนินการนัดหมาย นักเรียนไปฉีดวัคซีนตามที่ได้กำหนดไว้นะครับอาจจะเป็นที่วิทยาลัยเทคนิคพัทยาหรือตามความเหมาะสมนะครับซึ่งต้องรออีกครั้งหนึ่งว่าจะกำหนดสถานที่ใดนะครับซึ่งฝ่ายพัฒนาและงานสวัสดิการจะเป็นคนแจ้งกับนักเรียนเองนะครับ ขอให้ท่านเชื่อมั่นได้ว่าเราจะดำเนินการตามมาตรการการฉีดวัคซีนให้นักเรียนตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนโยบายของท่านเลขาธิการให้แล้วเสร็จตามกรอบเวลาในเดือนตุลานี้นะครับขอให้ผู้ปกครองเชื่อมั่นนะครับ และอีกอย่างนะครับผมก็จะชี้แจงเรื่องการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ปกครอง รายละ 2,000 บาทวิทยาลัยเทคนิคพัทยาได้ดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาไปแล้วนะครับเป็น 100% แล้วนะครับซึ่งมีนักเรียนนักศึกษามาแจ้งความจำนง ไป 2,922 คนแล้วก็มีเพิ่มเติมมาอีก10 กว่าคนถ้าหากมีนักเรียนนักศึกษายังตกหล่นอยู่ผู้ปกครองยังไม่รับเงินเยียวยา 2,000 บาทก็แจ้งมาที่งานการเงินนะครับแต่ถ้าแจ้งช้าระบบเขาจะดูดเงินกลับนะครับถือว่าได้ดำเนินการ เรียบร้อยแล้วนะครับขอนำเรียนขอชี้แจงกับผู้ปกครองเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ